ขอโทษที่วิ่งไปอย่างนั้น <laughs> เฮ้ย
You are on the red team.
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
My three loves are ale, battle, and kittens!
เอ้าลาวิว โอ้ยติด
เจ๋งแจ๋ว
อ๋อลาวิวมันเป็นฮิวนี่น่ะ
Always forward, never back! Crush you!
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโต กว่าจะสตาร์ทได้สักอันหนึ่ง
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
สักดอกหนึ่งนี่มันนานนะ มันไม่ได้เกิดบ่อยๆ
โจมตี
Fury!
Executed.
เอ๊ะรอบนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้
ไม่อยากจะเชื่อ
An enemy has been defeated.
ดีมาก
อ้าวแก๊กแวน
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
ไปล่างไปแล้ว อุ้ย
An enemy has been defeated.
ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่
ฉันมาแล้วพระเอกมาแล้วพระเอกวิ่งไม่ทัน
Enemy. Tower has been destroyed.
Crush you!
เออ
An ally has been defeated.
ลาก่อน เออ
Fury!
ใจเย็นๆเทวนาถ อี อยากได้
Enemy has been
อยากได้
เจ๋งแจ๋ว
defeated.
อยากได้
Double kill.
โหดเกิน
Shut down.
Always forward, never back.
เฮ้ย โอ้ โห ป้อมล่าง
โจมตีแกรน
สงสัยข้างล่างนี่โดนคู่หู เฮ้ย นาคอส เอ้าไม่มี flicker
An ally has been defeated.
นายได้ตายอย่างสมเกียรติแล้ว
Away, away! KO!
You have defeated an enemy.
รวมตัว
ไปงั้นก็ต้องดันล่างก่อนแล้วล่ะ
Enemy has been defeated.
ล่างแตกไปเยอะแล้ว ระวังนะนาคอส
An enemy has been defeated.
My blood rage is over 9,000!
แล้วกันนี้จะมีเราไปเพื่ออะไร จะมีเราไปเพื่ออะไร เอาเลย
Ultimate.
Stunning!
An enemy has been defeated.
ผัดกันยก
Onslaught.
เฮ้ย เทลนัทโดนล่อแล้ว หรือเทลนัทได้ล่อวะเนี่ย
An enemy has been defeated.
รวมตัว
Always forward, never back.
รวมตัว โจมตี
Has been defeated.
ตีอยู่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 
Has been defeated. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
อ้อตาย แล้วตายแล้วตายแล้ว ตาย
Defeated. Ultimate.
เกมนี้ไม่ต้องมีเราก็ได้มั้งเนี่ย นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Onslaught.
เทลกูยืนเป็นแท้งเลยเทล
Always
เฮ้ยนาคอส
Ally has been defeated.
ขอโทษนา คอส
Your team has destroyed a tower.
ขอโทษที่วิ่งไปอย่าง
You have been defeated. Enemy double kill.
มือมันไวไป
โจมตี
Fuel my fury!
Tower has been destroyed.
รวมตัว
Bloodbath. Double kill.
ดีมาก
โอ้ เมจก็ตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย
You have defeated an enemy.
เฮ้ย
An ally has been defeated.
ล้าง ก่อน
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
An ally has been defeated.
โจมตี
Legendary!
โหดเกิน
Your team has destroyed a tower.
แม่
Your tower has been destroyed.
ไปแล้ว
ถอย
เออวิ่งอยู่ เฮ้ยหลังคลิปแกไม่กล้าดึงหรอกไปแล้ว
Into the fray!
แหมคนจะกลับบ้านยังมาล้างไว้อีก
รวมตัว
มาแล้ว
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที รวมตัว
แหมมันไม่ต้องพึ่งกูแล้วล่ะมึงก็ตีกันตายอยู่แล้ว
Always forward, never back!
เจ๋งแจ๋ว
An ally has been defeated.
รวมตัว
Shut down.
ไม่ เทวนัทตาย เทวนัทตาย
Ultimate.
My blood rage is over 9,000!
รวมตัว
อุ๊ยไม่ถึงว่ะ
My blood rage is
An enemy has been defeated.
Stunning!
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวก็ได้
Your tower has been destroyed.
โอ้ยมันตายไป3คนแล้ว เอาไว้ที่แถวนั้นเราไปกัน2คนไหม3คนดิฟินซี่ด้วย เฉียดเฉียดเฉียด
รวมตัว
แหมยืนเหมือนเขาไม่รู้เลย
My blood rage is over 9,000!
เฮ้ยเขามาเรามาตัดกำลังเขาเร็ว เขาได้เลยเห็นไหม
Crush you!
กดล้างก่อนเอาเลือด โธ่ โดนแย่งบัฟฟ้า ไปกับแรสก็ได้
รวมตัว
อุ้ยโอ้โหสุดยอดแรส
Over 9!
Bloodbath. Shut down. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
โจมตี
Crush you!
An ally has been defeated.
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
ไม่ตายเว้ยเพื่อ คิวของกู
Shut down. Your team has destroyed a tower.
เจ๋งแจ๋ว รวมตัว
หิวตลอดเวลา
Nice assisting.
Victory!
เอ้าได้ไงเนี่ย โอ้นี่หรือพลังของลุง
I live to fight!
โอ้เช็คกันแล้วเป็นนิดเดียวเอง